เห็นหน้าน้องเลยดีใจบ่
มันดีค่อยลูกอ่ะ
ดีใจน้องมาเยี่ยมบ่
ดีใจแล้วน้องมาเยี่ยม
โอ้ยเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเห็นหน้าน้องหน้านุ่งเพิ่น มาเยี่ยม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนเบิร์สุหมองสุบอนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมมื้อนี้เนาะก็มีโอกาสเนาะก็ได้มาเยี่ยมยามทางป้าของสาวบุญตา Channel เพิ่นเนาะเพิ่นก็ชวนออกมา เยี่ยมมายามป้าเพิ่นเนาะที่ว่าเป็นพิการหรือว่าจังใดทั้งพี่ทั้งน้องเนาะแต่ว่าทางสาวหลายก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะก็มาเป็นครั้งแรกคือกันเนาะพี่น้อง ก็ได้มาเยี่ยมเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะก็มาฮอดเถียงไร่เถียงนาเพิ่นแล้วเนาะก็เพิ่นก็นอนไร่นอนนาเนาะเพิ่นบ่ได้เข้าเมือเฮือน บ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกมันหรือว่าจังใดเนาะถูกทางกองเฟืองเพิ่น บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเพิ่นก็เฮ็ดถ่านเนาะเผาถ่านเตาถ่าน อืมอันนี้ก็จะเป็นป่าผลไม้เนาะ ทางไร่ทางนาเพิ่นก็มีต้นมะฮุ่งเนาะแต่ว่าฝาเถียงเพิ่นนี่จะเป็นสังกะสีแอ้มด้วยสังกะสีเนาะว้าด ทนฝนขนาดเนาะ ตะลุมตารางของเพิ่นเนาะ กสิพา เอฟ ซี ไปหาทางป้าสาวบุญตาเนาะก็สิขึ้นไปทางเถียงของเพิ่นเลย อ่า บันไดเพิ่นก็สูงพอสมควรเนาะเป็นบันไดขั้นน้อยๆเนาะ สบายดีเด้อสาวบุญตา
โดยสบายดี
อ่าก็มาเยี่ยมทางป้าสาวบุญตาเนาะมื้อนี้
แม่นแม่น
ก็ให้สาวบุญตาพาขึ้นก่อนเนาะ
โดยโดย กันใดก็เป็นตาญาติให้น้อง
โดย ก็ขึ้นมาฮอดเทิงเถียงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นก็กางมุ้งเป็นสวมไผสวมมันเนาะทางบ้านเราก็สิเอิ้นว่าสวมเนาะสวมก็คือบ่อนนอนเนาะแต่ว่าภาษาไทยนี่คำว่าสวมจะเป็นห้องน้ำเนาะ อ่ามานำกันสี่คนมื้อนี้
สบายดี สบายดีอันเอื้อยดวง
สบายดี
โดยสบายดีเนาะมื้อนี้ก็
สบายดีโดย
โอ้เบิ่งหน้าใบหน้าของเพิ่นนี่คือคล้ายๆใบหน้าป้าเต็มอยู่บ้านดงไผวันเนาะป้าดวงป้าดวงบ่
ได้มา
โดย
อ๋อ
อนบยังป่าจะนบไปยัง
เอาบ่นกก็อย่าป้าอ่ะไม่ไม่เฒ่าเนาะเอิ้นเพิ่นไม่เฒ่า
อันนี้ก็คือป้าสาวบุญตาพี่น้องเอ้ยนั่นก็คือเอื้อยเนาะ
อันนี้ก็คือป้าของบ่าวคำไพ
แม่นป้า
นั่นก็คือของ
อันเดียวกัน
เอื้อยบ่าวคำไพกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้โอกาสมา
เนาะเจ้าเอ้ยเนาะ
เยี่ยมมายามโดย
ข่อยก็
เยี่ยมมายามทั้งป้าเพิ่นทั้งเอื้อยเพิ่นเพราะว่าต่างคนก็ต่างติดภารกิจของไผของเราก็บ่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายาม
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ให้อยู่นาเนาะ
แล้ว
โดย
เป็นจังไดกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้น่ะ
กินกับปุนปลา
โอ้ ทางเอื้อยเพิ่นน่ะมาเห็นน้องเท่าไรก็ให้นะแต่ว่าทายก็ให้
โดยเนาะ
มันเป็นจังใดเนาะความรู้สึกคือว่าเห็นหน้าได้ให้โลดเนาะ เห็นหน้าหลานได้คิดจั่งใดคือว่าไห้โลด
เนาะ
ยายาแล้วดอกอื
ดีใจลูกหลานมาเยี่ยมนี่แหล้วไปเฒ่า
มโดยโดย
โอ้ย
เอ้ยยาเพิ่นแล้ว
ทางน้องก็อยากมาเรื่อยอยู่หากบ่มีเวลามา
มีเวลาต่างคนต่างครอบครัวเนาะมียาก
ไป ต่างคนต่างยากภารกิจคือว่าแหละ
โดย
มีมื้อนี้ก็มีโอกาสก็เริ่มมาแวะมาเยี่ยมมายามเบิ่ง
เนื้อนั่นแล้วได้เนาะ
ว่าจังใดอยู่จังใดกินจังใด
ดูที่แล้วดึงได้กินอะไรกินที่แล้ว
เป็นจังใดกินข้าวแซ่บนอนหลับคือเก่า
เก่าเนี่ย
อืม
โดยโอ้
อันนี้ก็
อันนี้ก็คือที่นอน
มุกบูรณากลางเนาะที่นอนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เหนือนอนแล้วเห็นได้จัง
บ่หนาวบ่ตอนลมๆน่ะปะ
นอนแล้วหนาวนะ
หนาว
อืม ดูดู
บัดอาบน้ำคันมื้อหนาวได้ต้มอาบบ่ หรือว่าจังใด
บ่อาบเพิ่นได้เนาะไปเฒ่า
มันอาบมันแล้ว
หรือว่า
มันอาบมันแนะนำมัน
คันว่ามันลมมันหนาวแห้งได้ติดหนีไว้ก่อนเส้นไว้ก่อนบ่
เช่นมาก่อนเห็นได้สามมะนาวอาบอะไร
โอ้เนาะ
โดย
โดยเป็นอาบบ่ได้พี่น้องเลย
แม่ความแล้วเนาะไปเฒ่า
ถ้าอาบแล้วก็มันฉีจังเนาะ
โดยก็คือทางป้าเพิ่นนี่ ก็ไปพอไปได้เนาะ ตูดไปนี่เนาะ
พอตื้อไปได้แล้ว
แต่ยังบ่ได้เนาะ
ตูดไปตูดมาตูดไปตูดมาได้อยู่
อย่างมาไล่
โดยแต่ทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่ได้เลย
เลยนี่ไปทางหลังอันนี้
บ่ เอาตูดไปทางหลังบ่
ทางหลังอันนี้
อ๋อ
ไปทางหลังไปเอ็นเอาหลังไปก่อน
ขั้นไปทางหลังได้เห็นหุ่งจ้ะ
ฮะ
ไปทางหลังบ่เห็นหุ่งแล้วไปทางหลัง
เล่าได้เล่านี่ไปทางหลังชี้
แม่นอยู่ครับ
คนก้นไป
คือว่าเราขนก้นไปทางหลังนี่
โอ้ทำไม่เฒ่านี่เพิ่น
ก็บ่เห็นหุ่งแล้ว
แล้วคนไปชี้
ไข้กลัวเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นแม่นเรา
โอ้
อืมเพิ่นนี่เป็นเอื้อยผู้นี้บ่
เราไปทางหน้าก็ได้เด้
เออ
ก็คืออันทั้งป้านี่ก็ยังเห็นหุ่งอยู่บ่นี่จื้ออยู่บ่ลูกหลานนี่
ผู้นี้เป็นแม่
แม่บ่
<laughs> โดย
สลายว่าได้ก็
ว่าเอื้อยกับน้อง
โอ้
จักอีหยังเอาฉลาย
ย สลายยังลืมบอกเพิ่นเด้ยังบ่ได้บอกเพิ่น
อืม
อันผู้นี้นั่นเป็นแม่หรือว่าเป็นป้าของบ่าวคำไผ
แม่นลูกสาว
อ๋อ
ผู้นั่นน่ะลูกสาวเพิ่นเนาะ
เพิ่น กะทาง
อืม
เป็นเอื้อยเนาะเอื้อยว่าเขาไผเนาะ
ทางป้าเจ้าอายุเท่าไหร่ละป้าเจ้าอายุเท่าไหร่ละ
จำได้บ่
ถามไผ
ถามเจ้าหัน
ถามเจ้า
โอ้ยบุจื้อแล้วกันพ่อมึงว่าตะกี้ว่าร้อยเลยนะบอกนะ
อีพ่อว่ากี่ว่าร้อยบ่
เออ
พ่อพ่อคำไพ่ว่าว่าร้อยแล้วเราอ่ะ
บัดนี้ก็ร้อยป่าเลยเนาะ
โอ้
อืม
ชื่อว่าเนี่ย
ฮอดบ่พ่อไผ
คันบ่ฮอดก็ยังจักหน่อยได้บ่ฮอดร้อยนี่ข้อย
นะ
ครึ่ง
ว่าได้
แม่น
เติบอะไรเฮ้ย
แต่ว่าพอ
เพิ่งเติมได้เกิดก่อนเฮาเนาะ
แต่อีพอเราก็ตอนเราเสียก็ห้าสิบแปดแต่ถ้าเรายังก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าเนาะ
อืม
เอาแต่เอื้อยเป็นลูกนี่ก็ยังได้หกสิบปลายแล้วว่า
ก็สิแม่นนั่นแหละ อ๋อ
อืมเจ้าหกสิบบ่
หก
ว่าหก
ตอนนี้
สิบปลายบ่เอ่ยนะ
สิบปลายแล้วล่ะ
หกสิบห้าแล้วปะจัก
โดยโดย
คันว่าบ่ฮอดก็จักหน่อยร้อยนะคันว่าคันว่ากายก็
เก้าสิบกว่าเนาะ
น้อยนึงคันว่ากายก็
อืม
หากสิอยู่ในระหว่าง
หลักร้อยเนาะ
หลักร้อยนี่แหละสิอยู่เลขมุนๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่มันอยู่แต่บืนหุ่งตะกี้น่ะนี่หุ่งอยู่ไร
เออ
มันตกมาสองเดือนสามเดือนมาหลุดโมตาบะนี่น่ะ
มัวบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปซื้อถือนี่เสียงปากกันได้น่ะ
เราบ่เห็นแล้ว จื้อแต่เสียงปากชื่อ
ชื่อแต่เสียงบ่
เสียงปากว่าว
อืม
บ่ได้คิดจะเข้านอนบ้านนอนเฮือนอยู่บ่
อ๋อ
ไปจากเมื่ออยู่มันหนักยากไงแล้ว
คิดอยู่บ่ โอ้อยากเมื่อยอยู่เนาะ
จากเมื่ออยู่
ยากหยังเจ้าน่ะ
ความจำนั้นที่ดีได้ความ
ยากผู้นี้นี่
เอ
จำ
ความจำเราดีป่านเรา
อ
ยากผู้นี้
จื้อเลย
แข็งแรงอยู่เราในบุญสูง
โดย
อืม
เป็นหยังคือว่ายากนำเพิ่นน่ะ
เมื่อผัดป้าผู้นี้บัดนี้
เอาเพิ่นเมือนำกันบ่ได้บ่
เมื่อกันปัญญาไปทายไปหยังบัด
โอ้
มีคะแนนออกนี้กระตุ้นออกไปนี้
อืมค่อยค่อยสูดออกไปเนาะ
โดยโดยไม่ได้เลยเว้ยว่าขออนุญาตเวลาเฮาปวดถ่ายนักถ่ายเบาสู้ออกไปได้
คันคือ
อืม
พื้นไฟได้สาอยู่แบบได้สามันบ่มืดบ่กลางคืนมาน่ะ ใต้หยังเนี่ยใต้
มืดแล้วมืดแล้วบ่มีหยังแล้ว
ใช่ยัง
ใต้ตะเกียงบ่หรือว่าใต้อันโคม
ได้ โคมแล้วบดลมบดไฟแล้วก็
โอ้ใต้โคม
อ้าวบ่ได้มีบ่อันแสงโซลาร์เซลล์น่ะ
บ่มีแล้วบัดนี้ บ่มีแล้ว
บ่บ่มี
เออ
แสงโซลาร์เซลล์ก็ยังบ่ทันมีเนาะใต้โคมอาศัยเยื้องกินข้าว
ที่มีหยังไปมีหยังแล้ว
อ๋อโดยโดยก็คือทางอ่าครอบครัวเพิ่นนี่ก็ได้สูญเสียเสาหลักเนาะ
โดย
ก็คือทางอ่าผัวเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นแล้ว
จักปีแล้วจักปีแล้วก็
สามปีเดี๋ยวนี้น้อย
สามปีแล้วนี่แล้วเรา
อืม
สามปีแล้ว
เสียกันเลย
แสดงว่าทางทางเอื้อยเพิ่นนี่พิการมานี่ก็บ่แม่นสิเข้าสี่ปีแล้วบ่
สามปีไปเลย
โอ้นั่นแหละเนาะ
โดย
ตะกี้เพิ่นก็ดูแล้วพี่น้องเฮ็ดทานเฮ็ดหยังเนาะว่ากันไปเนาะ
แม่น
นั่นแหละเฮ็ดเวียกหนักหลายบ่ว่าจักเป็นแนวนี้เนาะ
แต่เมื่อก่อนเพิ่นก็เป็นคนหันปึงปังอยู่เนาะแต่เมื่อก่อนเนาะ
อืม
เป็นแบบบ่ฮู้สาเหตุเลยเนาะเว้ยเนาะ
บ่ประจัก
จักเป็นหยังบ่จักเป็นหยังบ่จัก
ก่อนสิเป็นเป็นแนวใดก็เล่าให้ฟังเลยก่อนเจ้าสิย่างบ่ได้
ยี่สิบเอ็ดนี่บ่เหือออก
เหงื่อออก
เหือออกไหลออกเบิดมือเบิดคืน
อื
อ๋อ
ม
เหงื่อออก
นี่ละปากบ่แจ้งนะ
และแบบบ่มีบ่เจ็บบ่ปวดบ่มีแต่เหือออกซื่อๆบ่
มือจะเปิดเหือออกซื่อนอนกลางคืนมาแล้วตื่นมาแล้วเป็น
โอ้
ตื่นมาแล้ว ลุกบ่ได้เลยบ่หรือว่าจังได
เป็นกลางคืนเป็นคืนโลดตอนสาม
เป็นกลางคืนเลยโดด
เป็นกลางคืนเลยแบบบ่ได้โกรธบ่ได้จังบ่ได้มีบ่เจ็บบ่หยัง
โมงนี่
บ่ไปเจ็บใสกินข้าวแลงแล้วก็นอน
อืม เปิดไฟได้ไหม
อ่ะ
อุ๊ยแล้วหลายปีเด้
แม่นแหละ
อืมเห็นแล้วบอกว่ามาไปเห็นบ่นี่
ก็ เราเป็นเอื้อยพ่อเจ้าอีกได้น่ะ
อืม
แม่น อายุเนาะ
เป็นเด้เนาะ
พ่อข่อยกับพ่อเจ้านี่จะเราทั้งเดียวเนาะ
อยู่ไกลเดียวกันกับเพื่อนกันเนาะ
แม่นแม่น
พอเจ้ากับพ่อข่อย
แม่นแม่นบ่ปะ
แล้วเขาจำบ่ได้ฉันบ่จัก
ก็แม่นนะลื่นกันบ่หลาย
เจ้าบ่ได้จื้อว่าไผ
ตั้งไฟติ่งว่าจ้ะ
สว่างในลูกตู้เอ้ยได้
ลูกผู้เฒ่าเวยนั่น
อันนี้ไร
แม่น
เอ
เออ
อฉันบอกล่ะ
ก็ลูกหลานเจ้านี่แล้ว
สว่างใจ
โอ้ยจักไผว่าดาว
อืม
บ่จื้อไผจังเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
อืมเพิ่นก็ร้อยปี
อันนั้นก็ลูก
อันนี้จือแต่เสียงปากเฮา
แล้วเนาะ
จื้อเสียงปากซื่อ
เชียงปากว่ากับไผ
เสียงปากเราฉีกข้างๆบ่บอกกับไผ
เพราะ เพราะว่าเสียงปากเพิ่นนี่สิเป็นเอกลักษณ์เนาะ
โดย แมน
คือไผ
บ่คือไผเป็นเอกลักษณ์ของเป็นตัวของตัวเองว่าง่าย
คือไผอีก บอกว่าว่ากับคนเว้าดังเว้าโว
แมนอยู่ไสเว้าใกล้นี่ห้องจะโลด
อื
ไกลกับห้องจะโลด
ดู
บ่จื้อได้บ่เนาะ จะคล้ายกันนั่นแหละหมอนี่เป็น
อาบน้ำนะบ่มื้อนี้นะอาบแล้วน้ำนะ
น้ำพันอาบทางนั้นคำบ่แล้ว
โอ้มื้อนี้มื้อนี้จะได้อาบอยู่บ่มื้อนี้นะ
อาบแล้ว
ญาติว่าว่ามันหนาวมันหยัง
อาบอาบอยู่มื้อนี้
กินข้าวก็ยังสลบเลยบ่
น้ำแรงนะ
โดย
เพิ่นเลยอีน้อยว่าสิลาบเท้าหั่นน่ะ
โอ้
เอายังมีเท่าอยู่บ่
เอาเฒ่ามาแต่ไสแม่เฒ่า
ว่าน้องอันหน้าแม่นาลีนี่
โอ
น้องหน้าโศก้ว่าจ้ะ
อืม
อืม
บ่น้องนาลำผายแล้วหั่น
บ่
ว่าแม่เพ่งมาให้หั่นน่ะ
เออ
พอได้กินน้ำเขาแหละ
แต่ละมื้อกินข้าวกินน้ำกับหยังอันนี้
ฮะ
จุเจ้ากินข้าวกินน้ำกับหยังแต่ละมื้อ
อิงตามมีหยังก็กิน
มีอย่างก็กิน
อืม
มีแก้วมีเกลือก็กินลูกปะน้อยกินหยังก็
ล้างมือก็เตรียมเกลือเกลือเกลือไปแล้ว
อืมแม่นหยังคือว่า
กินเบิด
สองผ้าผ้าขาว
ของไผของมัน
ของไปมันได้เพิ่งกินง่ายเพิ่งกินน้ำล้างกัน
อ๋อบ่ได้นั่งกินนำกันบ่ซะ
เพิ่นก็กินง่าย ของบ้านก็กินน้ำล้างกินซอยจังเท่าอยากจังกินของบ้านน่ะ
สองผ้า โอ
ก็เฮ็ดสอง
้ก็เลยแบ่งเป็น
ผ้า
ผ้า
สองผ้า
เต็งตื่นมาเต็งอยากเป็นกินเลยเต็ง
ผ้าขาวผ้าขาวเอื้อยเอ็นเอื้อยดวงเพิ่นกับผ้าหนึงพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันนั้นก็ทางคือทาง
แม่นแม่น
ผ้าขาวของแม่เพิ่นเนาะ
คือนอนก็
คนละผ้า
เล่นเนาะ
บ่นอนกับบ่นอนไผบ่นอนมันเนาะ
บ่นอนไผมันบ่นอนไผบ่นอนมันเนาะ
นอนแผวนอนมันลูกเอ้ย
บ่นอนไผก็นอนคนละบอน
บอนไผบอนมัน
คือบ่นอนนำกันเนาะทางแม่นี่
นอนบ่ได้ลูก
เป็นเป็นหยังแน่
เป็นจั่งใดน่ะ
เอาคนนึงก็นอนควงคนนึงก็นอนควง
โอ้
โอ
ไม่เท่านี่บ่นอนควง
้ทั้งที่ว่าสิฮักแพงกันนอนกอดกันเนาะ
แม่เฒ่า ป้าบ่ควงน่ะ
บ่
เจ้าบ่ มาเจ้าตีบ่เป็นมาสิควงได้บ่ซะ
หาหัวเลย
นอนกันบ่ได้ดอกรับผักกลมหัว
เออ
โอ
บ้าน้นี่พาบ่ได้กลมหัวบ้านน่ะ
โอ้
เอากระผาคนละผืนแน่เนาะ
ขึ้นแต่พื้นยืมหลังนอนนำกันบ่ไล่
นอนนำกันหนาวๆแบบนี้ตดใส่กันก็บ่มีเรื่องปานใดเนาะ
แม่กับลูก
แน่
แน่ลูกหลานมาก็ได้หัวเลยเด้
ไม่เท่านี่คือสิกินได้เบิดเนาะบ่ได้ครับอย่างบ่
บ่ได้คลำหยัง
เออว่าแต่มีเขากินเนาะ
มันไม่ได้กินแต่เมื่อยเมื่อยเมื่อยคลำได้หลาย
เรา
เออ
เราอยู่หลายแล้วแขเราดีได้ยังเบิด
แม่นแม่นเขียวอย่างนี้เนาะ
เบิ่งแขวหาปะ
หน้าน่ะเห็นบ่น่ะ
ทางเทิงได้ใส่ไปเฒ่า
ก็ถือว่าเนี่ยโอเคเนาะ
ก็ถือว่ายังดีได้ยังโอเคอยู่
เออแขวมัน
ขนาดผมเพิ่นก็ยังมีดำนำได้นี่
แม่น
บ่ได้ยอมนะว่า
บ่ยังไม่ยัง มาที่แล้ว
ว่าแต่บ่มีของกินเนอะบัดเขียวจนเหียด เนาะ
อ้าวมันหลายปีเนาะใช่ไหมว่ามัน
ก็มันหลายปี
อืม
มันฮักมันโดนแล้วเนี่ย
แล้วว่ะ
เอาหยอกไปเผาเพิ่นนะ
นางเลย
อยากไปหาเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
ว่าโลด
ฮักออก
กะว่าก็ว่าจน
น้อยว่าโลดบ่เป็นหยังลูกว่าโลด
ฮักออกว่าในก็ว่าแล้วบ่ชาดอก
เพิ่นก็เป็นคน
อืม
เพิ่นก็เป็นคนเว้าไปแต่อยากหัวเด้อเนาะไม่เฒ่าเด้
โยตะกี้ก็แน่ก็พอเราพอเจ้าตะกี้ก็ดิ
แม่น
เอากันได้เลยเด้
เพิ่นนี่สิเป็นคนร่าเริงเนาะไม่เฒ่า
อืม
กะทางพ่อสาวบุญตานี่เป็นคนที่เท่าใดก็พอหั่นน่ะปะ
คนที่สามที่สี่ว่าคือบ่ ที่สามเนาะ
ผู้เป็นน้องก็ไปก่อนแต่หึงเนาะ
เพิ่นน้องก็ไปก่อนแล้วพี่น้องนี่เอ้ยกกกันเนาะ
อืม
เรายังความจำเรายังดีได้เราฮู้คนผู้ที่สาม
ยังดีเบิด แม่
กวกหมูเบิดแหละนี่
อื
กวกข้าว
แล้ว
ม
หมู
จื้อบ่ได้ จะจื้อได้บ่เฮาไปหาเฮ็ดเผิ่งกับเจ้ากินน่ะ
คืออยู่ไปนำกันกับตัวตะกี้นั่น
หายังจื้อได้ ข่อยยังน้อยๆได้ซะว่าไปเห็นเฮ็ดเผิ่งหลาย
เราชื่อฮอดนั้น
ความจำเพิ่นดีไม่เฒ่า
ไปตักขี่กระบอกบู
ๆหาก็ไปมาไป
เอาไปมานะโว้ย
เนี่ยแล้วไปตั้งกี่โมงจะเป็นคือเห็นตื้ออยู่เนี่ยนี่คือ
อ่า
อืม
คือเห็นอยู่แล้วทางไปน่ะ
อยากไปอยู่บ่
อยากไปอยู่กับลูกกับหลานน่ะไปแม่เฒ่ากองแม่เฒ่าพิมแม่เฒ่าส้มตะกี้น่ะ
อยากไปอยากไปบ่ได้บ่
คาดว่าไปกะสิจื้ออยู่ว่าทางไปนะ
ซื้ออยู่
น่าญาติแต่บ่มีโกขี่ย่างนะ
บ่มีกับบ่ไปมันบ่มีได้สั่น
บ่มีนะบ้านนี้ญาติเขา กระบักเฮ็ดนั่นสวนมันไปแหละ
แต่ยาก็แล้วเขาก็บ่ไปเนาะ
โอ
ยาเฮาไป้ดิ
นี่แหละเนาะ
ทางเงิน
อืม
ป้าเพิ่นหรือว่า แม่เฒ่าใหญ่เนาะเพิ่นก็ยังจำความจำเพิ่นยังดีอยู่พี่น้องเอ้ย
แถวใหญ่ โดย
ยังดีอยู่มันหาเงินได้ไปบ่เป็นที่แล้ว
เพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วก็ย่างก็ย่างบ่ได้คอยคานคอยนั่นไปตามอายุสังขารเนาะ
คอยหักไปคอยขั้นไปเห็นน่ะ
เพิ่นก็อายุก็สิตกอยู่ประมาณร้อยปีพี่น้องเอ้ยถือว่าอายุหลายสมควรอยู่
แต่ลูกก็ยังหกสิบถึงเจ็ดสิบแล้วเนาะ
โดย
ตะกี้เนี่ยหกสิบสามปีเป็นแต่ปีหกสิบสามว่าเหมือน
วันนี้ก็หกสิบห้าหกสิบหกกันเนาะ
หกสิบหกปี หกสิบหกปีนี่วะ
พอเท่าก้องเคยมากินนมร่วมกันอยู่กับเพิ่นเนี่ย
โอ้เอาขวางบ่
เขากว้างอืม
อืม
ไม่กินนมกันนี่เลยร่วมกันนี่กับเพิ่นนี่
โดย
ร่วมแล้วมากินนมป้านี่แล้ว
โดยโดย
ก็คือว่าทั้งเอื้อยเพิ่นเป็นก็ได้ไปหาปินหาปัวอยู่บ่ ปินปัวอยู่บ่ไปหาปินปัวหมอเป็นนั่นไปบ่
ไปอยู่
ไปก็ไปตะกี้บ่แล้วเงินบ่มีเนาะ
บ่มีเงินมี
ทุก
ไป
คำไป
อย่างปากหมอง
ไปแต่ตอนเป็นไม้เนาะ
ไปแต่เป็นไม่ไปอยู่
อืม
กิน
ก็ไปหลายบอนอยู่หากแต่ว่า ก็ยังบ่ดีเนาะ
และและเพิ่นว่าเป็นแน่เป็นหยัง
บ่
ก็
เขาจะไปบำบัดรักเป็ดเด้อเพิ่นบอกนะ
ได้ได้ไปบ่
บ่ได้ไปแล้วมีเงินไปนี่แล้ว
เออ
ก็คือก็คือแต่เอื้อยนี่ อันแบบว่ามือนี่ยังตีได้บ่สองเบื้องอยู่บ่หรือว่าตีได้แต่เบื้องเดียว
เรื่องเดียว
ตีได้ที่เบื้องนี้เบื้องนี้บ่ได้เบื้องนี้นะ
โอ้ตีได้แต่ภายหนึ่งเนาะ
อืม ดีได้แต่ข้างขวา
แบบนี้แบบมันมันตายเลยเบื้องนี้กินบ่ได้เลยเบื้องนี้
อ๋อมือข้างนั้นบ่ได้บ่
บ่
อะไร
แข้งก็บ่ได้เลยเบื้องนี้นะเบื้องนี้ตีได้เบื้องนี้
อืม โดยโดย
ภายซ้ายนี่ถือว่า
อัมพาต
อัมพาตบ่ฮู้สึกหยังแล้ว
รู้สึกหยังเลย
บ่
ไปบ่ได้ย่อขึ้นก็บ่ได้ตีบ่ได้แล้ว
ฮอดฮอด
บ่
ได้แต่ภายเบื้องขวาเนาะ
อืม
โดย เออนะ แม่กับลูกซ้ำกันเลยบัดไป
สำคัญนั่นแหละเลย
จักไผสิเบิ่งไผ
จะไปสิเบิ่งไป
ไม่ไปเบิ่งไผ
ก็คือคนผู้เลี้ยงก็คือว่าเป็นพยาธิเนาะหลานสาวก็ได้
เลี้ยงเป็นเพิ่น
อืม
เป็นพญาติเพิ่นสิเลี้ยงกันเลย
ลูกสาวก็เป็นพยาธิ
นั่นแหละเนาะ
ทั่วบ่ปีบ่สัตว์จอยอยู่น่ะ
เนาะ
ที่ไปเลี้ยงเบิ่งที่แหละก็ดิ
ผู้ ผู้เบิ่งกะ เป็นพยาธิกะมาลงจองจ้อยคือกันพี่น้องเอ้ย
จอยคือกันเนี่ยว่ะ
จักไผสิเบิ่งไผบัดนั่นตอนจบตอนนั้นนั่นมาฮะกะมาเห็นแต่กะทั้งครอบครัวของเอื้อยเพิ่นหรือว่าป้าเพิ่นกะเป็นตาดูโตนอยู่เนาะหนึ่งมากะ
คัน แม่น
บ่ให้กะพรตาออกพี่น้องเอ้ย
แล้วยัง
เฮ็ดได้ได
บ่มีไผให้
ข่อยก็สิให้น้ำป้าเด้นี่น้ำเอื้อยเด้เพราะว่าหลายปีบ่ได้มาเห็น ก็คิดฮอดแต่แต่ข้าวอดีตแต่ก่อนกี้กะฮักแพงกันคือเก่า
เป็นคือเก่าเนาะ
เป็นคือเก่าอันเด้เห็นได้จนไปบ้านบ้านหลานเนาะ
โดย ครับ อยากมาอยู่ ยากติดภารกิจคือ
ตั้งแต่ว่า
คือเพิ่นอยากเมื่อหาเฮาเพิ่นก็เมื่อบ่ได้
ว่าแหละ โดยแม่น
เมื่อบ่ได้
บัดเฮาอยากมาเฮาก็คาเวียก
เมื่อบ่ได้เนาะเอ้ย
เมื่ออยู่ เอื้อน้องให้เมื่อไปให้เมื่ออยู่หัก
ยังยังจักคนก็เอ้ยน้องเราบัดนี้บอกกับไผ
ก็ยัง
สี่บ่
ยังชี้หรอวะ
ยังสาม
สี่เอ้ยเนาะกันนับแล้วเด้อ
ชี้
สี่ทั้งเจ้าดิอืม
แม่นสี่ทางเราแม่นบ่
อืม
เออผู้ชายผู้ตู้กองกันเด้ผู้ชาย
ยังสามมันน้องเรายังสาม
เอ้ยน้องยังสาม
น้องยังสาม
อืมแม่นแล้วสาม
สี่ทางเรา
รวมกันนั้นมี
เจ็ดคนบ่
แปดคน
เบียดคน
เจ็ดคนบ่
พ่อแม่เจ้าเด้เนาะ
แม่ข่อยผู้หนึง
แม่กับลูกขนาดแม่ว่าคำไผเป็นลูกหลานเนาะ
อืม
เป็นลูกหลานหมู่ก็ยังเราไปก่อนแล้ว
ชีวิตแล้ว
พี่น้องเอ้ยเราก็ไปสบายแล้ว
อืม
ก็ยังแต่เอื้อยเพิ่น
อืม เรื่องแล้ว ไหน
มื้อนี้ก็ได้มาหาทางป้าเพิ่นมื้อนี้ก็
โดย
มาโอ้มาลมมาเยี่ยมมายามกะแม่น
โดย
เนาะ
เข้ามาหาเฮ็ดหาหยังก็บ่ได้ถ่ายทำเพิ่นดอกเนาะป้าเนาะ
โดย
อืม
อายเพิ่นบัด
อืม
เจ้าอายเดี๋ยวบ่บ่เนี่ย
เอออายแล้วบัด
<laughs>
แล้วก็ว่าแล้วเนาะบ่เคยเข้ากล้องเนาะ เข้าก็ลองเบิ่งบัด
บ่อายก็อย่าไปเฒ่าเอ้ยเจ้าอายเจ้าก็บ่เบิ่งตัวเองค่ะให้คนอื่นเบิ่งเจ้าบ่จักหยังบัดนี้เนาะ
เมนแน่
คนอื่นเบิ่งเพิ่นสิตัวนี้บ่น้อย
เออ
แล้วก็เป็นตาสงสารอยู่ดอก
เป็นตาสงสารเป็นตาดูโตนอยู่
โดย
ผู้เป็นลูกก็ไปบ่ได้ผู้เป็นแม่ก็ ไปได้ก็ซ้ำไปบ่ได้อายุหลายย่างก็ บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยได้แต่ข้านไป
ผู้เลี้ยงก็เจ็บโชเนาะ
คอยเกาะคอยดึงไป พอพื้นผู้ลูกสาวผู้หลานเนาะเบิ่งก็ก็เจ็บโซเป็นพยาธิ อยู่
มีผู้เลี้ยง แต่เห็นแล้ว
จักสิเบิ่งแม่ตู้จักสิเบิ่งแม่จักสิเบิ่งเจ้าของบ่เนาะ
อืม
บ่เลยกะ
เมียนอยู่
เฮาก็สิบาปอยู่ ทางเฮามามื้อนี้ก็สิมีแต่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่ง
พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม
โดย คือว่าอยากจะช่วยหยังของเพิ่นเนาะป้ากับข้าวกับน้ำเนาะแบบขาดๆคืนนะเนาะป้าเนาะ
โดย
อืม ขันคืนได้ในอยู่ว่ากินกัน นั่นแหละ เขาหาไหนก็ได้กินกินน้ำกันเขาเอาไหนเขาพากินเจียวก็กินเจียวประเด็กนะ ลูกหลานพากินยังก็กินน้ำเขาแล้วได้ค่ะ
อยากสิไปหาหยังเราก็บ่ลองจองจอยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะผู้เลี้ยงเพิ่นก็ได้
หาว่าไร
อืมเลี้ยงหลานพร้อม
อืม
ทั้งคิดทั้งโซ่ปะนั้นเลี้ยงหลานอีก
เลี้ยงหลาน เลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เฒ่า
ถือว่าภาระหนักหน่วง
นะพอสมควร
หนักอยู่
หนักหนักหน่วงสมควร
แต่ผู้นั่งได้นี่
บัดแถมแถมบัดนั้นเจ้าของกับเป็นพยานนั่นอีก
แม่น
อืมแต่ของพยานนับอีก
เนาะ
เป็นจังได๋ชาววังมาเห็นป้าก่อนแล้ว
น่าสงสารเพิ่นเนาะ
ตาไหลนะจ๊ะ หายในแต่ละคน
แต่ทาง แม่เฒ่าเพิ่นเห็นมีแต่ไห้เนาะคล้ายๆเพิ่นเป็นโรคซึมเศร้าเนาะบ่เข้าไผ
ก็ไปบ่ได้เนาะ
เพิ่นดีใจเห็นหลานมาเยี่ยมเพิ่นหรือว่า
อ๋อดีใจบ่
ดีใจ
จังได
ลูกหลานมาเยี่ยมปืนแม่
ดีใจเห็นลูกเห็นหลานดีใจ
แม่เฒ่า
เลย
โอ
นี่เพิ่นสิบ่อุบ้ปานใดผู้ผู้เอื้อยเพิ่นสิอุบเนาะ
เออผู้เอื้อย
อืม
แม่เฒ่านี่เพิ่นร่าเริงอยู่เพิ่น
เราใครอยู่แล้วเนาะเราเพราะว่าเรา
เพิ่นบ่อุบเห็นเพิ่น
หนึ่งมาเราก็ไปทางหน้าได้กระทาดไปได้
เออคือแม่เฒ่าเพิ่นย่างบ่ได้เลยบ่
อืม
บ่เพราะอะไรจะคนแหละ
ไม่เลยอย่างว่าน่ะ
พิการทั้งสองนะว่าซั่นซะเนาะ
อืม
ตะกี้เนี่ยแม่เป็นก้อน แม่เป็นก้อน แม่เป็นน้ำหลังเพิ่น
อืม
คือว่าเนี่ยอันสิเปลี่ยนเหือออกเหือออกหลายเท่หลายว่าได้
ตอนออกแต่ตอนออกใหม่ๆทั้ง แม่เฒ่านี่เคยไปหาหมอหรือบ่ตอนที่เป็นใหม่ๆนี่ ว่าเป็นเป็นหยังคือเป็นเหือออกแบบนี้เคยไปกวดบ่
ไปอยู่เพิ่นว่าว่าโอ้ยเสียใจเด้อเจ้าสิเป็นอัมพาตไปว่าสิเนี่ย
โอ้เหือออกลายเป็นอัมพาต
อืม
บอกคำเดียวเลยเนาะ
อืม
ก็แก้บ่ได้เนาะ
แก้บ่ได้
อืม
แล้วก็คือทางหมอเพิ่นก็บ่ได้แนะนำให้ว่าไป ปิ่นไปปัวทางอื่นบ่หรือว่าเพิ่นว่าว่าสิเป็นอัมพาตอะไรเท่านี้บ่เพิ่นว่านะ
บ่เพิ่นว่าว่าแนะนำมันจะไปรักเป็ด
แต่บ่ได้ไป
เลยผมมีเงินไปบัดนี้
เพิ่นแนะนำให้ไปบำบัดไปศูนย์หลักแปดเนาะ
คันไปแต่กี้จักว่าเซาไปจักเนาะ
อืม
มันหลายปีแล้วบัด
ไปบำบัดรักเป็ดเด้อแม่เอ้ยเพิ่นบอก
แต่ถ้าเอื้อยนี่บ่มีเงินมีคำ
บ่มีเงินไป
เพิ่นก็เลยได้โจะบ่ได้ไปเนาะ
ผมมีเงินมีคำไปแบบนี้
โดยก็ขอถามนางเอื้อยบ่ได้เจ็บได้ปวดบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ก็
เจ็บ
เจ็บทางใดน่ะ
เจ็บเบิดภายนี่
โอ้ นอนก็สิลำบากแน่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละเจ้าให้ข่อยนอนนำกันสินอนได้บ่
นอนเบื้องเดียว
เออนอนในเบื้องเดียวแล้ว
อืม
อืม
นอนเบื้องเดียวที่เบื้องนี้เบื้องนี้บ่ได้นอนเลยเบื้องนี้น่ะ ตั้งเทื่อกับ
เจ้าให้นอนนำกันนอนนำกันไปยังเหมือนมันนอนนำกันบ่ได้ผู้หนึ่งเป็นนิดนึงเนาะ
มันเมื่อยแล้วก็พลิกพลิกคิงก็นอนหงายบัดนี้ นอนหงายแล้วก็
โดย
นอนพลิกเบื้องนี้คือเก่าอีกเบื้องนี้มันทนได้เบื้องนี้เบื้องนี้บ่ได้เบื้องนี้
โดย
หากแต่ว่ามีความรู้สึกเจ็บทึกหยังอยู่เนาะ อันเบื้องเบื้องนี่นะเบื้องอัน
เจ็บอยู่ เจ็บอยู่
ตอนนี้ก็เจ็บบ่
เจ็บ
อืม
เนาะ
คันว่าแบบเฮาเก่าเฮานิ่งนี่ก็รู้สึกแบบว่าแบบนิกหนอกในขะเนียมอยู่บ่หรือว่าจังได
เทื่อก็ตายนี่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 คือมันสิตีงได้นี่ได้
โอ้ อันว่ามันเบื้องที่ว่าเสีย
อืม
มันนิ่งติงบ่ได้จังเทื่อก็เป็นแบบติงน้อยๆๆเนาะ
ตีงนี่
ข้างซ้ายนั่นบ่
เออคือเฮาสิย่างได้นี่ได้น้อย
เออ
อุ้ยกูสิย่างได้บ่ลางเทื่อจะลุกพุดลุกนั่งได้
โอ้ยเนาะ
อืม
หรือว่าทางเอื้อยหรือป้าเนาะเพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งดวงเบิ่งหมอเบิ่งหยังบ่
บ่บ่มีไผไป
เออ
อืมบ่มีไผไปเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ฮู้ว่า เราเป็นหยังเนาะ
โดย
อืม
ก็เราก็ทั้งเชื่อทั้งนั้นนำทั้งนี้นำเนาะเพราะว่าอยู่ดีๆก็เหือออกว่าซั่นเนาะ
แบบว่าไปเบิ่งหมอ
อืม
ไปเบิ่งหมอเบิ่งนั่นบ่ได้ไปเทื่อบ่
ไปอยู่
โอ้
ไปแต่กี้
กี้ไปอยู่บ่
ไปอยู่
ตอนเป็นใหม่นี่ไปอยู่
ไปอยู่เฮ็ด
แล้ว
แล
อยู่นั่นอยู่
เดี๋ยวนี้
ลูกเพิ่นได้ไปนะลูกไปว่าเพิ่นว่าว่าโอ้ย เจ้าบ่พินบ่เปลือก็ย่าดอกก็สั่นขายให้ก็เบิดให้ขายหน้าก็เบิดหน้าบ่ปัวก็ย่าเพิ่นว่าสิได้หมอนะว่าน่ะ
อ
เอือ
ม
กวดเห็นเลยเนาะกวดเห็นพยาธิเลย
อืม
เพิ่นว่าคำว่าขายให้ก็เพิ่นให้ขายหน้าก็เพิ่นหน้าเพิ่นว่าบ่ดีติ
บ่ดี
เพิ่นว่าว่าเราถือมาเท่านี้เราเฮ็ดเวียกหนัก
โอ
อ๋ออันนี้คือหมอดู
โอ
้
เนาะ
หมอ้ดูอันนี้
อันนี้คือหมอดูหมอหมอพี่น้องเอ้ย
อยู่ที่แล้วอยู่ไปที่แล้ว
บ่ได้ว่ามีเวรมีกรรมหยังบ่
บ่เราถือมาเท่านี้เราเฮ็ดเวียกหนัก
ถือมาซื่อๆ
เราเฮ็ดเราเฮ็ดเวียกหนักหลายแล้ว
ว่านะ
โอ
แต่อายุห้าสิบปีเนี่ยเราเฮ็ดเวียกหนักหลายเรา
้
เพิ่นแต่เพิ่นยังนมน้อยเพิ่นพันแล้วเวียกหนัก
อยากห้างเราอยากมีคือบ้านคือเมืองเพิ่นเฮ็ดเวียกหนักหลาย
อืมแต่ก็แม่นบ่ซะทางแม่ที่ผ่านมานี่
โอ้ยคอยหาได้
เพิ่นดุเลย
แม่นอยู่
โอ้อยากหั้งอยากมีเฮ็ดเวียกหลาย
แม่นๆ เฮ็ดทานสาวหลาย
อื
เฮ็ดทาน
อืม
ม
สีข้าวสีน้ำเนาะข้าวตะกี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วองค์เจ้าองค์สี
มีหยังมีหยังเดี๋ยวนี้
อืม
เมื่อก่อนเพิ่นก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนาะสาวบุญตา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหล้วน้อยเอ้ย
แม่นๆๆ
พอเพิ่นเป็นพยาธิไปที่แล้วก็เบิดให้เบิดมือ
เบิดไม้เบิดมือ
ไม่มือแล้ว
เมื่อก่อนเพิ่นสิมีหกสีเนาะ
สิมีส่ำใดก็เบิดเนาะ
อืม
แม่น อืม
มีหยังบัดนี้อืม อยู่ไปที่แหละ
โดย
อยู่ตามหมักตามกำนี่แหละ
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เอ้า อยู่ไปที่ไหนได้ค่ะตะกี้นั่นอยู่ไปที่ไหนเนาะ
จะเว้าสิน้อยลางเทื่อโอ้ยสะอ่อนบ้านเมืองเพิ่นตายติจะเว้าสิได้แม่น่ะ
จะมีเงินก็ ก็มีเงินก็ได้กินยานั่น
อื มคือว่าจั่งซั้นสาวบ้านเมืองสิตาย
เว้าสิได้มันมีมันบ่มีความหวังเนาะ
ก็ว่าไปให้แล้วมันเมื่อยเลยดิ
มันบ่มีความหวังแล้วบ้านเมืองคือตายที่ทีนี้กูคือบ่เห็นตายติว่ะ
เออ
เมื่อยอยู่เลย
เออจนคิดปานนั้นบ่เจ้าน่ะเอื้อย
คิดปานนี้แล้ว
อืม
ผู้ผู้เป็นน้ำหลังบัดไปก่อนเนาะบัดเจ้าของบัดนั่นบ่
อืม
คิดแบบคิดแบบมัน คิดแบบว่าอยากโกรธตัวเองให้ตัวเองแบบว่าคือว่าตัวเองคืออายุอายุยืนแท้คือหน้าตายแท้ว่าเหลือใจตัวเองบ่จึง
เออคือนานตายแท้อยู่ไปก็บ่เซาอะนะ
มันเหลือใจมัน
ว่าฉันน่ะ
เหลือใจตัวเอง
ไปบ่ไล่เลยว่ะ
เหลือใจตัวเองไปบ่ได้มาบ่ได้บ่จึงว่าโอ้ยคือหน้าตายแท้กูคือเป็นภาระให้ลูกใจเต้าจัดว่าลูกเต้า บ่เบิ่งบ่แยงบ่คือคิดนั่นนั่น
เหลือใจ
ว่าลูกเต้าเขาก็เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่
ผ่านเหลือใจตัวเองไปไปบ่ได้เลยอยากตาย
เบิ่งอยู่คนเนี่ย
อืม
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยจักชีวิตจังใด ชีวิตเกิดมากะ
ใจบ่ขาดก็บ่ตายแน่เนาะแต่ว่ามีแต่ว่าไผสิไปคิดแนวนั้นเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเบิ่งแลเห็น
แม่น
คือสั่นน้อยๆ
ลูกเห็นหลานอยู่
มีแต่สู
โดย่ แม่น
จากการยอมรับกับความเป็นจริงเฮาก็
อยู่ได้เนาะ
อืม
อยู่ไปเรื่อยๆมีกินก็กินบ่มีกินก็หากินแนวใดก็ดี
โดย บ่
เฮ็ดจัง
ก็รอดแต่ปุ่นก็อุ้ย
อืม
ปาน
รอดแต่ปุ่นก็รอ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่แล้ว ลูกเต้าก็ฮักแพงอยู่ลูกหลานก็
ไอก็ไอซ้ำกันไป
ที่แน่เนาะลูกหลานก็หักเพลงอยู่เด้หาข้าวหา
เออ
ไอ
น้ำให้กินอยู่
บ่มียาแก้ไอว่าซั่น
ไอ
ถึงแล้ว
เดียวนะ
เป็นมาถึงแล้ว
โอ้ยเบิดเดือนหนึ่งน่ะกินอยู่
อืมแม่นไผก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
ยาน่ะ
ว่าไออากาศมันเปลี่ยน
อากาศมันเปลี่ยนแปลง
ก็เปลี่ยน
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ
โดย
โอ้ย
นี่เนาะป้ากินน้ำอุ่นเด้อ
อืม
กินเนี่ยกินน้ำตุ้มตลอดแล้ว
ต้มตลอดบ่ได้กินน้ำเย็นจักเทื่อน้อยเอ้ย
โดย
อืม
หามื้อในคนใดเนาะ
มาหลายที่หลายที่เนาะ
บ่เป็นหยังดีใจอยู่ดีใจหลาย
โดย
อืม
เห็นลูกเห็นหลานมาเยี่ยมบ่
เห็นลูกหลานมาเยี่ยมดีใจหลายบ่เป็นหยัง
โอ้ โดยโดยจะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ทางเฮาก็ เฮาจังได๋บ่ฟัง เว้าบ่ออกเนาะ
ทางเฮาก็ อยากขอขอบอกขอบใจทางป้าเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นเนาะที่ สลายได้เฮาถ่ายคลิปบ่พี่ซะ
แม่นสิสละเวลามานั่งโอ้ลมนำเนาะ
ครับมัน โดยครับตอนนี้มันก็คือสีคำแล้วทางให้ทางอันป้าเพิ่นหรือว่าเอื้อยเพิ่นได้อาบน้ำอาบใน
แม่น
โดย
อืมแม่เฒ่าเพิ่นก็
ยามมันค่ำมันหนาวเนาะ
ไอ้อะอืม
ไอเนาะ
โดย
ไอ้อะ
นั่นแหละมื้อหน้ามื้อในซื้อของอยู่ของกินมาให้มามื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้มาเนาะเฮาก็ได้เนาะ
โดย มาแบบกระทันหันก็ว่าได้
กะทันหันเพราะว่าคำไผอยู่ทุ่งนา
อืมอืม
เพราะว่าอันคือบ่าวไพ่ก็
อืม
มา
อยู่ตรงหน้าเองก็เลยโทรหาเอื้อยก่อนว่า
มาตั้งหน้ามึงจะได้มาเนี่ยมา
เจ้าคุณตาตั้ง
เออน้ำบ่เป็นไรน้ำจ้ะ
ยังบ่ได้เงินนะครับนะหมู่
เด้อมันชูคนเด้อ
อืมข้ามบุญสู
มันข้ามมันชูเด้อเด้อจะ
เลย
้
เด้อแม่เฒ่าเด้อเด้อ
มีแฮงเจ้ากันเนาะ
อืมข้ามบุญสู้ขอบใจหลายๆเด้
แม่เฒ่า
เออเอาเงินน้ำชาลายนะตุ
อ
โอ้พ่อให้ลูกให้หลานเลย
เงิน
อ่ะเจ้าคุณตา
เด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อเด้
ให้ไม่เฒ่าเนี่ยเพิ่น
โดยเอา
อ
ก็สิเอาให้ทาง
เจ้าคำไข่จะมีเด้อหาพญาโลคา
โดย
อันนี้เงินเงิน
เด้อ
สาธุ
ชาวางปะ
ให้มันข้ามมันชูลุงเด้อ
สาธุ
ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำ
ส
โดยโดย
ให้รวยเนาะ
าธุมันข้ามมันชูอยู่ดีไม่แห้งเด้อเด้อ
ทั้งแม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทั้งสองเนาะอายุมั่นขวัญยืนเป็น
ให้ดูดีไม่แห้ง
ให้ร่ำให้รวย
ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ
ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเด้อ
อืม
ให้มาหาแม่กันมันได้มัน
โดย
ให้โชคขึ้น
เออให้โชคขึ้นเด้อ
ชะตาขึ้นได้อาศัยกันหน่อย
โดย
โดยสาธุเนาะ
สาธุ
ให้มันข้ามมันชูเด้อ
อืม
สาธุแม่เฒ่าเอ้ย
โดย สมพรปากแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ
ก็ทางบ่าวกับไผก็บ่ได้เงินเดือนนะหมู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ด
อืม
YouTube กับมือใหม่
มือใหม่เพิ่นบ่ทันผ่านเนาะ
ก็ยังบ่ได้ยอดวิวยอดหยังก็ ก็มีอัน น้ำใจ
เพิ่นก็เจ็บข้างไข่เจ้าข้างห่างข้างมีดอกเด้อ
แน่เล็กน้อย
สาธุ
สิให้อันทางอัน
คนดอกเด้อ
เอื้อยเพิ่นกับอัน ป้าที่ท่านเนาะให้เพิ่นได้ซื้อ
แม่เอื้อยกับป้าตัวช่วยซื้อกิน
ซื้ออยู่ซื้อกินบ่ว่าสิเป็นปลากระป๋องบ่ไข่บ่เนาะ
โดยกินได้บ่ปลากระป๋องกระป๋องไข่นะ
เพราะว่า ทางอัน
กินอยู่
ลูกสาวเพิ่นก็
โดย
บางทีมีอันมื้อตลาดนัดก็เพิ่นได้ซื้อมาไว้ให้
อืมตลาดนั้นเพิ่นเมื่อซื้อได้ห่ำ
โดยก็เฮาก็ให้อัน ป้า สามพัน
เออ
เอาไว้ซื้อกิน
สาธุ
ในนี่ก็ให้เอื้อน
คนละสองหมื่นเนาะ
เด้อ
คนละ สองหมื่นกีบพี่น้องเลย เนาะ
ถือว่าหลายได้เนาะ
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆขอบใจ
โดย
โอ้ย
หลายๆขอบใจหลายๆ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้
สองหมื่นบ่หน่อยเด้อ
อเ
อื
โดย
ด้อป้าเด้อเด้อเอื้อยเด้อ
มจ้าตูนคำ
ถู
อยู่ไปน้ำดูน้ำหลานนี่แหละน้ำน้องนุ่งนี่แหละ
ให้อยู่ดีไม่แห้งหรอกละ
มีเวลาโอกาสหน้าป้าใหม่
ให้บุญคำมาสู้กันเด้อเจ้าเด้อ
โดย
ดึงค่อยขึ้นเด้อ
โดย โดย
สาธุ
จ้า
สาธุ
ทั้งลูกหลาน
ธุเด้อลูกเอ้ย
สาธุเนาะสมควรปะ
ก็สิขอตัวเมื่อก่อนเด้อวันนี้เด้อ
เออเพิ่นเพิ่นดังก้นก็เพิ่นดังก้นสุดดอกก็ดังน้ำหลัง
โดย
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 แม่นแม่น
อืมดังน้ำ
โดย
เนาะ
หลัง
บ่มีผู้ใดสีใหญ่มาเนาะก็ต้องน้อย
โดย
อืม
ก่อนจึงใหญ่
อืม
โดย
เนาะอันนี้เพิ่นก็ให้กำลังใจทางว่ากับไผทางชุมเฮานำแน่
แมน กะทั้งวาวกับไพ่กะให้กำลังใจทั้งป้าทั้งเอื้อยเพิ่
โดย
ป้ากับเพื่อนเพิ่นเนาะ
นเนาะ
อืม
สู่กับความเป็นจริงอยู่ไปเรื่อยๆ
สู้ โดยโดย
บ่ต้องอัน
เป็นจังใดกับบ่ป้าบ่ถิ่มเนาะมีหยังกะ
เครียด โดย
อืม
เป็นจังไดกะ
บอกกันอาศัยกันเด้อ
เป็นจังไดกะเป็นลูกเป็นหลานเจ้าคือเก่าเป็นน้องเป็นนุ่งเจ้าคือเก่า
เจ้า เจ้า
เนาะกะมีเวลาเวลา
อ่าสบาย
สบาย
อาสบาย
ดีเด้อ
ดีเด้อป้า
ดีเด้อ
แม่เฒ่า
เด้อเมื่อกันเด้อ
สาธุคำสู้
โดยสบายด
โดยสบายดีป้า
ลูกเด้อ
สบายีดีสบายดี
อยู่ดีไม่แห้ง